แต่ว่าเมนูเพิ่ม
ทุกคน ตอนนี้เราพาทุกคนมา ร้านนี้ครับ
ขอถือต้องหน่อยอยากเขียนชื่อ
เราเราตามกันมาจากเฟซ ของของคุณหมอ เนี่ย
ดูชาไทยเลยอ่ะ
ร้าน ร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะ
ไทยเช่น
เช็คเช่น ลูกค้า
นั้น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 
ลูกค้าสแกนนี้ก็ได้ค่ะได้เห็น
เทค เทเก้น
โอเดียน
โอเด้ง
โอเด้งค่ะมันจะพูดยากหน่อยแต่เราสนใจเรื่องนี้มาก
อืม ก็
นี่ก็ชื่อ
ร้านเล็กๆนะครับ อ่าตรงนี้เราเรียกกันว่า ซอยสามมิตร ถ้าเพื่อนๆอยากเข้ามาก็คือเข้ามาตรงข้างบริษัทฟุกเทียนนะครับ จาก
ตรงนี้โต๊ะสอง
จากถนนกาญจนวนิชนะครับ ฟุกเทียนเข้ามา
เห็นร้าน
อ่าร้านลับในซอยเปลี่ยว
มาด้วยกลิ่นปลาเป็นร้านลับๆมาด้วยกลิ่นหอมปลามากเลย
แล้วทำไมหนูไม่เขียนอีก
ได้ไหมลุงชัย
โต๊ะสอง
พวกเรากำลัง
ดูไม่เขียนชื่อไม่เขียนอะไรเลย
ยุ่งอยู่กับการสั่งครับ เพราะเราไม่รู้ว่าอะไรเป็นอะไร อ่ะนี่ นี่ออเดอร์ที่เราสั่งกันนะครับ
แล้วก็เราสามารถดูได้ทางนี้ได้ด้วยนะคะว่าเราจะเอาอะไรมันก็จะมีรูปให้ดูว่าไอชื่อชื่อต่างๆที่เราไม่รู้จัก ดูทางนี้ได้เลย
เป็นไลน์อ่ะ
เส้นอะไรเส้นโต๊ะไม่พอ
เมนูเมนู
เมนูจากร้านนี้
นั่งได้แค่สองคน
เมนูจากไลน์ได้เลย
ใช่นี่ไงเส้น
หาเส้นคืออะไร
อืม
ไม่รู้เหมือนกัน
ดูได้ก่อน
ไก่ห่อสาหร่ายก็น่ากินนะ
วันนี้
นี่นี่ตัวละครในอนิเมะหมดเลยนะนี่ก็อนิเมะนะ
ตกลงร้านก็ชื่อร้านอะไรนะ
ทาเคนโอเดน
นี่
ฮาเคโนเด้ง
ทาเก้นโอเด้งนี่นี่นี่เดี๋ยว
นี่มาตัวละครในอนิเมะหมดเลยนะการ์ตูนอนิเมะหมด
ไหนครับลุงชัยดูเมนู
มากุโรมาโลนี้มันเป็นเนื้อทูน่า
เหรอ
ใช่
สั่งในไลน์ได้
สีแบบนี้มาสีทูน่า
มีอันนี้ด้วยนะ
ทูน่า
มากุโร่ซาซิมิ
อะไรมาโกโล
แซลมอนเก้าสิบเก้า
ทูน่าค่ะ ทูน่าแล่เนื้อ
มันเป็นทูน่าเหรอสีแดงแบบนี้
แล้วก็มี แซลมอนซาซิมิ
แซลมอนซาซิมิมันเป็นแซลมอน เออทำไมหน้าดำ
เราว่าไฟ ทำไมสีสวยสวยกับไฟข้างถนนนะ
เส้นราเมง
นี่เมื่อกี้สั่ง
อ๋อมันก็เหมือนเส้นมาม่าที่เออเหมือนมันก็คล้ายๆราเมง
มอตรง ไปแล้วของไทย นี่ก็คือร้านนะครับที่เราต้มมันหม้อน้ำซุปอยู่นู่น
เหมือนจะเป็นเอฟ
มีหม้อต้ม
ซี อนิเมะ
ชอบมาก
มีการ์ตูนนารูโตะด้วย
มีการ์ตูนนารูโตะด้วยไหมอ่ะการ์ตูนนารูโตะ
ชอบทำการ์ตูนนี้แหละ
อ๋อ
มีอนิเมะต่างๆเอ้ยมีโนบิตะที่เราเคยซื้อด้วยในรถอ่ะ มีอนิเมะต่าง
เดี๋ยวช่องระยะที่ว่าง
ๆเออ
สวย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 งาม
ไม่เมื่อกี้มันเป็นช่องไอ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 อะไร ช่องปูอาดเมื่อกี้มันเป็นช่อง
นะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งจ้าวาง
อะไรอ่ะ
ไม่ไหวแล้วนะเนี่ย
จ้า
เออให้พี่กินก่อนได้ไหมพี่หิวมากเลยอ่ะ
อย่าเพิ่งจ้า วางตรงนั้นแล้วจ้ะ
ใจเย็นๆครับโอ้พอดีเลยเกี๊ยวซ่ามาเหมือนรู้คนเลย
ก่อนอื่นก็
เอาเอาตะเกียบ
มันเป็นโชยุนะอันนั้นอ่ะพี่เห็นเขามี
เอาตะเกียบออกไปจ้า
ซื้อก่อนครับเพื่อความมั่นคงของชีวิต แต่เดี๋ยวพอถ่ายเสร็จก็ พรุบๆเลยนะ
แต่พี่จะผึกคนแรกนะ
โอเคไหมทุกคน
จริงด้วย
เพื่อนครับ
ไม่ตั้งถ่ายรูปเฉยๆ
ก็นั่นแหละเอามา
มาแล้วครับ ตอนนี้ เราที่เราสั่งกันครับมาแล้วครับ
เส้นราเมง
เป็นราเมง
มันก็คล้ายๆเหมือนกินลูกชิ้นปลากับน้ำ
อันนี้ ถ้วยนี้ก็สั่งมั่วๆไปครับ ไม่รู้เขาเรียก
สั่งแบบมั่วๆอ่านี่แหละไฮไลท์มันคือกินกับไอ้พวกนี้ใช่ไหมคะ
อันนั้นอะไรอ่ะ อันไหนลุงชัยคอไข่
อ๋อ
เรานึกว่า
อันนี้อันนี้น้ำจิ้มของเขานะ
เป็นลูก
นี่
ไหนน้ำจิ้มที่เป็น signature ของร้าน
ครีมกับซอสอ่า
อันนั้นใช่ไหม
ไม่เดี๋ยวเขาให้คนละสองถ้วยเดี๋ยวแป๊บเดียว มาแล้ว
กำลังชิมดู ซอสสีราชานะคะสีส้มแล้วก็สีเป็นซอสไก่งา
อืม เราต้องชิมก่อนว่าซอสมันเป็นยังไง อันนั้นเส้นอะไรอ่ะ
อุด้งไหม
อันนี้เส้นอูด้งอันนู้นราเมงแน่เลย
ไม่รู้
เอ้ยต้องถามเขาอะ
ราเมงนั่นแหละอันนี้อุด้ง เอางั้นคืนมานะ
เอออูด้ง
ใส่มาสิ
นี้ของเรานี่สั่ง ญี่ปุ่นหมดเลย
เอาเส้นให้เราด้วย
ไม่รู้ก็เรียกกันเลยกันมั่งคูชีว่าอาชาคุนิอะไรไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว น้องคะน้องคะ ไม่ได้ยินอีถามว่าอะไรของลุงสั่งอะไร
อาคุนิ นี่คืออะไรมั้ง
ขอมานิดนึงก่อน
ผมว่ามี
เหรอ
ก็จะประมาณนี้
มีเส้น
อ่าเดี๋ยวเรามาดูน้ำจิ้มกัน ไอ
มีเส้น
อันนี้คืออะไรน้ำจิ้มอะไรนะเขาบอกซอสศรีราชา
สีส้มค่ะ
แบบเนี้ย
สีราชามันเปรี้ยวเปรี้ยวมันเปรี้ยวเปรี้ยวเผ็ดเผ็ดอันนี้
อันนี้อุ้ยหอมมากเลยเป็นซอสไอ้นั้น
มันเหมือนผสมกับสาหร่ายเปรี้ยวๆใช่ไหม ที่รู้สึก
งาเขาเรียกอะไรอ่ะ
เรารู้สึกเหมือนสาหร่ายผสมความเปรี้ยวอ่ะ
โอเค
โอเคกินได้
อ่ะพวกเรากินกัน
ถ่ายรูปเสร็จแล้ว
ครับ โอเคครับเพื่อนๆ เรียบร้อย นี่
ลองใช้มันนี้หยกก่อนนะ
เป็นไงบ้างครับคุณทูกี้ครับ อร่อยไหมครับ
อร่อยมากเลย
เออเออ
น้ำหอมมาก
เดี๋ยวแผนที่ร้านเราจะ อ่าใส่ไว้ให้ในคลิปแล้วกันครับเผื่อใคร มาไม่ถูกนะครับ เพราะเราก็ไม่ใช่คนหาดใหญ่ เราก็เปิด จี พี เอส มาเหมือนกันนะครับ
เอาเลยครับผม
อ้าวไหนบอกว่าอิ่มแล้วไง
โอเค ไปก่อนแล้วครับทุกคน สวัสดีครับ